สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องน้องโฟร์ทโฟร์ทเขาน่ารักหรือเขาหล่อ น้องโฟร์ทสำหรับเราเป็นผู้ชายที่มองในบางมุมก็น่ารักแบบน่ารักมากๆยิ่งตอนที่น้องยิ้มนะทุกคนคือมัมหมีคิดของจริงคนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งยิ้มยิ่งมีเสน่ห์ใครๆก็ตกหลุมรักและ บางมุมน้องก็หล่อมากหล่อเหมือนเทพบุตรเลย วาสนาของผู้ใดนอ และน้องโฟร์ทโฟร์ทสำหรับทุกคนล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ โนดราม่านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ